ซุปตาสาวแดนล้านนาะเปิดหกดาราสาวเหนือสวยที่สุดในวงการเขาบอกกันว่าสาวเมืองเหนือนั้นงามแต่แต่เนอแต่ละคนนั้นได้ก้าวเข้ามาเป็นดารามีชื่อเสียงโด่งดังในวงการบันเทิงไทยมากมายจะมีดาราสาวเหนือคนไหนกันบ้างไปชมกันจ้าอันดับที่6พลอยชิดจันท์ คุณแม่ลูกดกสุดแซ่บที่ไม่เหมือนใครบอกเลยว่าสาวพลอยเป็นชาวเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิดด้วยหน้าตาที่น่ารักสดใสทำให้สาวพลอยได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการประกวดเวทีดัชชี่บอยแอนเกอร์2004จากนั้นเธอก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่มพาวาทีนักแสดงดาวรุ่งของช่อง3มีผลงานละครมากมายแต่แล้วเส้นทางชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปหลังตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัวกับเคนฮุงสามีชาวฮ่องกงซึ่งหลายคนเคยสบประหมาทว่าเธอคิดผิดเพราะ ชื่อเสียงกําลังโด่งดังแต่พอตัดภาพมาในวันนี้บอกเลยว่าพลอชิจันกลายเป็นหญิงสาวที่ขึ้นชื่อว่าหน้าอิจฉาสุดอันดับที่ห้าริชี่อรเนตศนักแสดงสาวที่เกิดและเติบโตที่เชียงใหม่เห็นหน้าก็รังแบบนี้เธอมีเชื้อสายมากถึง7เชื้อสายโดยคุณพ่อมีเชื้อสายไทยฟิลิปปินส์สวิต์อังกฤษและสเปนส่วนคุณแม่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนชนเผ่าลาฮูโดยสาวริชี่มีพี่น้องทั้งหมด3คน ซึ่งเธอเป็นลูกคนกลางที่มีพี่สาวและน้องชายโดยสืบเชื้อสายมาจากคุณตาจากฟ้าชัยก่อก่อนเข้าสู่วงการบันเทิงริชชี่ก็ได้สนใจกีฬาแบดมินตันตั้งแต่อายุ5ขวบโดยมีคุณพ่อเป็นผู้ฝึกสอนรวมถึงได้โค้ชระดับแชมป์โลกมาฝึกเพิเ่มเติมอีกด้วย อันดับที่4เชอรี่เข้มอับซอนนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างสาวเชอรี่เข้มอับซอนสิริสุขะขอบอกเลยว่าประวัติของสาวเชอรี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะเจ้าตัวสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองหน้าเลยทีเดียวซึ่งสาวเชอรี่เป็นลูกสาวของพลโทย,ยุทธนาสิริสุขะและเจ้านิริมิตสิริสุขะซึ่งแม่ของสาวเชอรี่ก็เป็นธิดาของเจ้าคำนบมหาวงน,นั้นและเจ้าบุญตุ้งมหาวงนันนั่นเอง ส่วนเจ้าวิดาของเจ้าบุญตุ้มคือเจ้าอุปราชสิทธิสารณนนานซึ่งเป็นโอรสในเจ้าอนันตะวรริธิเดชเจ้าภูของนครน,น,น่านองค์ที่62นั่นเองอันดับที่3น้ำตาลพิจักคณานักแสดงสาหน้าหวานตากลมโตหวานใจของหนุ่มภายพาทิต์ เห็นหน้าสวยตาคมแบบนี้สาวน้ำตาลก็เป็นคนจังหวัดแพร่นั่นเองความน่ารักของเธอเป็นที่เชิดช้ยตั้งแต่สมัยเป็นเฟรชี่เคยเป็นผู้นำเชียร์ตอนเรียนมหาวิทยายลัยอีกทั้งยังเคยคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนในเวทีประกวดต่างๆมาแล้วมากมายจนได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมีชื่อเสียงและเป็นนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย อันดับที่2นิชานัทนิชานักแสดงสาวสวยหน้าหวานโดยมีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเข้าเส้นทางบันเทิงโดยการชักชวนทองธนินไฟสิงขณะที่เธอมีอายุได้17ปีนั่นเองแต่ก็นับได้ว่าสาวคนนี้นั้นมีพัฒนาการทั้งความสามารถและความสวยไปพร้อมๆกันแถมยังพ่วงดีกรีเป็นสาววานใจของนักร้องหนุ่มมาดแมนอย่างหนุ่มโตโน่พาคินอีกด้วยบอกเด้เลยว่าคู่นี้เหมาะสมกันหนักมาก อันดับที่ 1. นึ่ทิสาวริทิสาเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยเชื้อสายจีน โดยเธอนั้นไปคนจังหวัดเชียงรายบอกเลยว่านางเอกคนนี้ยิ่งมองยิ่งสวยออร่ามาเต็มนับวันยิ่งมีสเสน่ห์ซึ่งสาวที่สาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมโดยมีโอกาสได้ถ่ายงานโฆษณาหลายชิ้นและเล่นมิวสิกวิดีโอซึ่งในเวลาต่อมาเธอก็ได้มีโอกาสชิมลางงานละครเป็นครั้งแรกโดยได้รับการผลักดันจากผู้จัดก,การดาราชื่อดังอย่างเอสุภชัยและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักสแสดงในสังกัดช่องเจ็นั่นเอง